วันนี้เพื่อนจะมาพับจรวด
ยังไงหรือจรวดนะอยากจะเห็นจริงๆเลย พับแล้วเหรอ
ใช่
อ้าวดูกันนะครับวันนี้นะครับปื้มจะมาสอนพับจรวดนะครับผม
ง่าย
ง่ายหรือเปล่า
ง่าย
ง่ายนะ ไม่ใช่พับแล้วร่อนไม่ได้นะ
ร่อนได้พอ
เดี๋ยวเราจะไปร่อนที่ไหนกัน
ไม่รู้
เดี๋ยวจะพาไปร่อนนะครับจะมีสถานที่ให้น้องปื้มร่อนนะครับดูว่าจะบินไปไหนนะ เสร็จหรือยังเนี่ย
ยัง
โอ้พับตั้ง1 ชั่วโมงเลยยังไม่ไปไหนเลยใช่ไหม หรือเปล่า
ไม่ใช่
นี่จรวดหรืออะไรเนี่ย
จรวด
อาจจะจรวดนะครับนะขอดูชัดๆนี่พับยังไง อ๋อจรวดอ๋อทำอย่างนี้เหรอ
แล้ว ไม่
ทำยังไงแน่เนี่ย
เอ้ยทำยังเดี๋ยวเพิ่งทำเองคิดก่อน
คิดเลยให้คิด ดูนะครับพับจรวดนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับน้องปื้มคิดก่อนตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วเวลา5 ชั่วโมง
ครับ
จรวดยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยเอ๊ะ5 ชั่วโมงจริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ชั่วโมงประมาณ1 หรือ 2 นาทีเองนะ เอ๊ะกล้าอยู่ทางบ้านนี่เล่น Free Fire อยู่แน่เลยนะคงไม่ทำอะไรอ่ะ เล่น Free Fire อย่างเดียวเลยอ่ะว้ายสู้ปื้มไม่ได้เลย นะ ปื้มพับจรวดแล้วตอนนี้นะครับ นี่ จรวดหรือที่ใส่ขนมแพนเค้ก
เอาให้แบบ
เอาให้
พอดีพอดีอ่ะ
โอเคอ่ะให้พอดีนะครับให้บินได้แล้วกัน เอ๊ะจะบินได้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องลองติดตามดูนะครับน้องปื้มนะครับจรวดจะบินได้จริงหรือเปล่านะครับ แต่เรามีที่ให้ร่อนอยู่แล้วนะจรวดอ่ะ
จรวดรุ่นใหม่ร่อนได้จริง
เดี๋ยวเราจะไปพับจรวดนอกสถานที่ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงมีโควิดนี่เราไปไหนสะดวกนะครับผมเพราะว่า <laughs> ไม่มีคนมาเลยนะเราไปร่อนเราคนเดียวดีกว่าสบายสบายนะครับ วันนี้นักร้องขอหยุดพัก1 วันนะครับมาพับจรวดก่อน วันนี้นักร้องเป็นศิลปินปลื้มนะครับผม เพลงอาจจะไม่เพราะอ่ะแต่อยากร้องอ่ะนะ เดี๋ยวนะใครเห็นนะให้ปื้มไปร้องเพลงนะครับทักมาได้เลยนะครับปื้มอยากเป็นนักร้องนะ ตอนนี้ก็แต่งเพลงมั่วๆไปก่อนอ่ะ ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องฟังเท่านั้นแหละ ง่ายดีแต่อยากร้องอ่ะ
ปัญหาปะ
มีปัญหาหรือเปล่าทายเลยครับอะไรเอ่ยกินข้าวได้ นี่ทายน้องปื้มแล้วอะไรเอ่ยกินข้าวได้ตอบไม่ได้แน่นอนเลย อะไรเอ่ยกินข้าวได้
งู
อะไรนะ
เดี๋ยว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 
นะตอบไม่ได้แน่เลย ที่ถามว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็ทายเลย ไอ้เดี๋ยวเปลี่ยนปัญหามาแล้วกัน ผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะใครฉี่ไกลกว่ากัน ตอบได้ไหมข้อนี้
ผู้ชาย
ผิดครับผม ผู้หญิงฉี่ไกลกว่านะครับเหมือนเราอยู่ตรงนี้ ตรงไหนดีอ่ะ เหมือนเราอยู่ ตรงห้างแล้วกันเนี่ย แต่เราไปฉี่ตรงพุ่มต้นไม้ก็ได้แต่ผู้หญิงเนี่ยต้องหาห้องน้ำเข้าก็แสดงว่าผู้หญิงฉี่ไกลกว่าต้องหาห้องน้ำ แต่ผู้ชายไม่ต้องหามุมต้นไม้ก็ได้มุมเสาก็ได้ <laughs> ตอบไม่ได้ว้ายแล้วจะถามปัญหาอีกนะเดี๋ยวตอบไม่ได้อีกไม่เอาแล้วพับจรวดดีกว่า อ้าวถึงไหนแล้ว หัวได้ยังครับ
อืม
ลองดูนะครับ ว่าจะได้ไหมเดี๋ยวเราจะไปล่อนจริงนะครับปื้มก็จะไปแข่งนะครับแข่งจรวดนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็จะฝึกซ้อมก่อนนะครับ มีการแข่งขันจรวดอยู่นะครับปื้มต้องทำจรวดให้ดีเพื่อจะล่อนได้นานที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเทสกันแล้วเสร็จหรือยังครับผม
อืม
ว่าจะล่อนได้ขนาดไหนนะครับ
อย่าเพิ่งรีบดิ
เดี๋ยวเราจะเอากระดาษไปพับที่นู่นอีกไปเทสกันอีกว่าจะล่อนในขนาดไหนนะครับ เอาละครับ ได้แล้วบอกเลยนะ
อืม
โอ้จรวดนี่ขึงขังมากเลยตอนนี้ พับด้วยคุยด้วยนะ คนพากก็คุยอยู่คนเดียวอะคนพับก็พับอย่างเดียวเลยไม่สนใจใครเลยอะ เอ้ยงงจริงๆเลย ยังไงแน่เลย ก็ไม่เข้าใจอะเซ็งเลย ก็ไม่เข้าใจ ก็ไม่เข้าจังก็ไม่เข้าจังเพลงอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าจังนะใครตอบเพลงนี้ได้นะบอกด้วยนะครับร้องหน่อยดิเพลงอะไรนะ
ไม่เข้าใจ
เพลงอะไรอ่ะ เฮ้ยจริงๆเลยเพลงอะไรก็ไม่รู้ ไม่เข้าจังไม่เข้าใจเรียบร้อยยังครับ เดี๋ยวเราจะไปร่อนข้างนอกให้ดูนะครับแค่นี้ก่อนนะครับน้องปื้มจะไปแล้ว เอาเลย ได้ที่ร่อนแล้วโอ้โหไปไหนน่ะอุ้ย ได้มุมร่อนแล้ว โอ้ยไปไหนเนี่ยโอ้